ตัวนี้กลัวอยู่
โอ้น่ารัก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 มาก
สวยมากค่ะ
กลัว
อืมตัวนี้อีกโอ้โห
ขนนิ่มขนนิ่มนี่อื
ดูสิครับ น่ารักมากเลย FC
ม
นะครับ
จี
สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats ครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับพี่แพท
เราอยู่ที่บ้านของพี่การค่ะที่เทพารักษ์
นี่ใช่ อย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าเราหาบ้านให้แมวได้
ใช่ค่ะ เรา
เนาะ
รับจากนวมินทร์81
ครับผม
มาส่งที่เทพารักษ์
อือหือก็จะมี
จิ้วจิ้ว
เรื่องเล่าหน่อย
อืม
เนาะว่าน้องแมวสองตัวนี้ยังไงแพท
น้องแมวสองตัวนี้คือเป็นแมวจรค่ะ
ครับผม
ที่อยู่ตามข้างถนน
ครับ
แต่ว่าในซอยนั้นมันเป็นซอยรถเยอะเพราะว่ามีโรงเรียนพระมารดาอยู่
อ่า
เวลาเปิดเทอมเนี่ย เขาบอกว่าตายไปหลายตัวแล้ว
ใช่
แล้วน้องนี่เขายังเด็กแล้ววัยกำลังซนด้วย
ครับผม
ซึ่งพี่เล็กค่ะที่ประสานกับแพทเนี่ยบอกว่าอยากจะหาบ้านให้พวกเขา
อ่า ครับผม อ่า
แล้วก็มีลุงคนหนึ่งที่ขี่จักรยานคอยให้ข้าว
ครับ
เด็กๆอยู่
อ่า
เห็นเห็นลุงแล้วสงสารลุง
อ่าฮะ
ก็เลยลุงบอกว่าถ้าเอาไปได้ก็เอาไป เพราะลุงก็ไม่รู้จะเอามันไปไว้ไหนกันนะแล้วก็ช่วยมาจริงๆแล้วพี่การเนี่ย
อ่า ครับ
ดูคลิปลูกลาเต้ก็คืออยากจะได้ลูกลาเต้เพื่อช่วยนะคะแต่ว่าลูกลาเต้ก็คือได้ได้ได้บ้านหมดไปแล้ว
อ่า ครับ ครับ อ่า ที่อยากช่วยเพราะอะไร เห็นแพทร้องไห้
อ้า
<laughs> พี่การบอกเห็นแพทร้องไห้
สงสาร
สงสารนะครับ แต่พอดีลูกลาเต้นี่คือเต็มละ
เต็มแล้ว
มีคนจองเต็มแล้ว แล้วก็เลยแนะนำพี่การว่าพี่การมันมีเคสตรงนี้อยู่ที่นวมินทร์81
ค่ะ
เนาะพี่การก็ตอนแรกจะเอาลูกลาเต้แค่ตัวเดียว แต่อันนี้โดนแพ็คคู่เลย <laughs> เนาะก็เพราะว่าเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกัน
น้องดำ
ก็จะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
นะเออ
นะคะ
ตั้งชื่อยังตั้งชื่อแล้วนี่
โอเลี้ยงกับเฉาก๊วย
อ่าโอเลี้ยงกระเฉาก๊วยอันนี้คือน้องมุกนะ น้องมุกสวัสดี FC WhiteChocoCats หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ บ้านพิการ เดี๋ยวก่อนบ้านพิการเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยอีกสองตัว คือ
ปังปอน
กองแกงค่ะ
กับก๋องจ๋องแก๋ง
เอ่อ พอพี่การเรียกทีไรมันก็จะสะดุ้งหน่อยครับ
ตั้งคอ
เมื่อกี้จะเล่าให้ฟังลงรถมาเขาเรียกหมานะ ปังปอน โอ้สะดุ้งเลยบอกพี่การชื่อเดียวกันเลยครับ <laughs> ทำไมชอบเอาไปตั้งชื่อหมาชื่อแมวเนี่ย <laughs> ปังปอนลูกก็ไม่เออปังปอนลูกแม่เกียงเออ
บางปอนลูกไม่เกียง
อันนี้ปังปอนลูกแม่การ
มันเป็นมันเป็นการ์ตูนไง
เออใช้ได้ใช้ได้
มันเป็นการ์ตูนที่เราชอบไงใช่ไหมมันน่ารักตัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืมโอ้ก็ขอบคุณพี่การเนาะที่
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่การที่แบบ
เปิดหัวใจให้แมวจรใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาเป็นเด็กดำด้วย
ใช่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 ดูสิ
แต่ว่าเด็กดำสองคนนี้ไม่ไม่ธรรมดานะเขาสวยนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นดำผสมเนาะเออเออไหนไหน
เราเราเรามาโชว์หน่อยเรามาโชว์หน่อย
หลับเมื่อกี้หลับ
ไหนไหน
นี่
แล้วก็ดูท่าทางจะเลี้ยงง่ายนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปอ่ะขึ้นรถมานี่ไม่ร้องเลย
ใช่เขาเชื่อง ไม่ร้องเลยแล้วดูนะคะ
เออ
ดูลักษณะเขาขนยาวนุ่มค่ะ
นะพี่พี่แพทพี่แพทอุ้มอุ้มขึ้นมาหน่อยขึ้น
ดูหางดิโอ้โหใหญ่มากอ่ะ
ไหนไหนไหนอันนี้ไม่เห็นนะหันมาหน่อย หันมาหน่อย
ขนขนเขาฟูไง
ขนฟ
หันมาชมหน่อยหันมาชูมหน่อย
ขนเยอะ
นั่นแหละให้ FC ดูหน่อยนี่
ขนฟูเลย
อ่าดู
ครับนี่ครับ
ลูกอันนี้แน
ดูอ่ะ ตัวนี้กลั่วอยู่
โอ้น่ารักน่ารักน่ารักน่า
สวย
ตัวนี้
รักมาก
มากค่ะ
กลัว
อืมตัวนี้โอ้โหดูสิครับ
ขนนิ่มขนนิ่มนี่
น่ารักมากเลย FC
อืมอื ม
นะครับเนาะนี่
ดูจี
แฝดด
นี่
แปดค่ะ แต่ว่าตัวผู้เป็นตัวเป็นพี่
อ่า
ำไอตัวไอตัวใหญ่เนี่ยตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับชื่อเฉาก๊วยกับโอเลี้ยงอือหือ
หางใหญ่มาก ดูหางดูหาง ดูหางนี่
นี
หดเป็นกุ้งเลย
่นี่ น่ารักน่ารักน่ารัก
อ่านี่เอามาเลี้ยง
โอเลี้ยงนะ เออ
อืม
โอเลี้ยงตัวเมีย
ค่ะ
อ่า
เฉาก๊วยนี่เฉาก๊วย
ไป
อ่า
เฉาก๊วย
ครับไป
โอเค
ตัวผู้
ครับลูก
ก็ขอบคุณพี่การมากเนาะที่แบบรับเขาทั้งสองเลย เพราะว่าถ้าเปิดเทอมอ่ะก็ไม่รู้หรอกชะตาชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
ก็ดีเนาะอืม
ดีใจค่ะที่อีกสองชีวิตไม่ต้องเล่ร่อน ไม่ต้องไปอยู่ข้างถนนหรือว่าตายข้างถนน
ใช่ ใช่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 โอ้ยอ่ะอ่ะพี่การอยากฝากอะไรถึงคนที่เลี้ยงแมวจรบ้างไหมนิดนึงเป็นข้อคิดก็ได้พี่
ก็ถ้าเอามาเลี้ยงอ่ะ ก็คิดว่าเขาเป็นชีวิตชีวิตหนึ่งอ่ะ
ครับ
เราก็รับผิดชอบเลี้ยงเขาไปจนฝ่า ให้เขาพ้นสภาพแมวจรเป็นแมวบ้าน
อ่
อ
เป็นแมว
า
ืม
บ้านแล้วมีคนรัก
ครับ ใช่กองแก่งพี่การก็เก็บมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แมวจรเหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้น่ารักมากเลยวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะพี่แพทเนาะ
น่ารักค่ะ ใช่ค่ะ
ป่ะ
โอเค
เดี๋ยว พอดีจะได้ให้น้องเขาปรับตัวนิดนึงเนาะเมื่อกี้เขามุดแล้วล่ะ แต่เราไป
ไปดึงมา
เราก็ไปมุดอีกทีนึงเอาออกมา
ได้เก็บขยะออกมา
น้องมุกน้องมุกไปมุดมานะก็อยากได้เห็น โอเคโอเค น้องน้องๆเขาจะได้ relax เนาะป่าป่าป่าวันนี้ล่ำลากันดีกว่าพี่แพท
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็
ยังไงก็
ขอบคุณพี่การ
ขอ ค่ะขอบคุณพี่กากับน้องมุกนะคะ
อีกทีหนึ่งกับน้องมุก เนาะ
ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวนี้
ใช่ไหม อ่าครับผมเนาะ
นะคะ โอเค งั้นวันนี้นะคะ WhiteChocoCats
แมวจรนอนเทพารักษ์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ
เป็นแมวบ้านแล้วค่ะ
เย้